สารพันโรคฉี่หนู
จ้ะ
บัดนี้ทั้งอนามัยเพิ่นรณรงค์เรื่องไข้เลือดออกเรื่องปราบยุงลายซอยกัน อย่าเลยอยากให้ว่าสารพันยุงลาย
โอ้
สารพันไข้เลือดออก
จ้ะ
ให้ยายจื่นเป็นภาพมวก
ก่อนสิว่าสารพัดข่อยมีปัญหากับอีนี่อยู่
ปัญหาเนี่ย
เลี้ยงนามสกุลข่อยนี่ล่ะ
เนี่ย
มันสิมาหยุ่งมันยังเอาฟู่บ่ฟู่มาเลี้ยงของกู
เอาเกียรติสำนีมันก็สิมีปัญหาฉันบอก
มีแล้วอยากจะทราบว่า
อะไร
นมกูมีกี่อัน
โอ้ย
โอ้ยถามก็ดีก็ถาม
เอาคันตอบได้ตอบ
คนก็ต้องมีนมสองอัน
ผิด
มีกี่อัน
มีเป็นพัน
นมเงาก็กลายจนพันกันได้ กูถามมึงแน่
ถามไปยัง
มึงเงาผู้เบาอยู่กับมึงอะนะ เขาก็ตีประว่ามึงบอก
บ่ทงบ่ถามเรื่องสุขภาพสักคำยังทำได้
วันสุดท้ายจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
โอ้ยที่สวนยาง
อยู่คนละมุมยังไปนั่นเขาอยู่
โอ้ย
ก็เว่าเรื่องM150ท็อปไลน์ไดมอนด์นั่นเป็นหยัง
บ่เดี๋ยวจะถามอีเจิ้นก็ได้นักสัน
ถามมาอย่าง
อีเจิ้น
ยัง
อันก่อนกูจะถามปัญหามึงกูจะถามว่ามึงชอบเล่นฟุตบอลชอบเตะบอลบ่
ชอบฉันนี่แหละมือชุด
มึงเนี่ย
กองหน้านะคะกองหน้านะคะ
ถ้างานมึงฟังปัญหา มึงว่าสนามฟุตบอลนี่ทำไมเขาถึงชอบปลูกหญ้า
อ้าวก็เวลานักฟุตบอลล้มมันถึงไม่เจ็บ
ไม่ใช่
เอาทำไมถึงชอบปลูกหญ้า
ถ้าปลูกต้นมะพร้าวมันจะเลี้ยงบอลยาก
โอ้ยเอาตาเจ้าของเนาะ
เอามึงว่าโกฟุตบอลนี่ทำไมเขาถึงใส่ตาข่ายไว้ทางหลัง
อ้าวก็เวลานักฟุตบอลเตะเข้าไปเนี่ยจะได้รู้ว่าลูกเข้าไม่เข้าไง
แล้วมันก็ไม่ไปไกลด้วย
เป็นยังล่ะ
ไม่ใช่
เป็นยังล่ะฮะเนี่ย
ถ้าเอาผ้าม่านมาใส่มันจะเป็นโรงแรม
ที่มันมึงถนัดเนาะโรงแรม
ไอ้ถามเนี่ยสัน
ไปถามอะไร
พยัญชนะไทยมีกี่ตัว
โอ้ยเด็กน้อยๆก็ตอบได้
ตอบมา
44 ตัว
44 ตัวแล้วมีตัวไหนโง่ที่สุด
งองู
ผิด
ทำไมว่างองู
เอาก็เวลาเขียนคำว่างูมันก็ใช้งองูเลยเนาะสะกด
ผิดไม่ใช่งองู
แล้วตัวไหนตัวไหนที่มันโง่
กอไก่และทอทงโง่
คือว่ามันโง่อยู่
เพราะมันไม่มีหัว
ขนาดคนบ่มีหัวก็ยังโง่เนาะ
โอ้โห
แมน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 
เจิญ
จ้า
ขอถามคืนแน่
เอาถามมาค่ะ
พยัญชนะไทยตัวไหนที่ฉลาดที่สุด
ฉลาดที่สุดสงสัยก็จะเป็นสอเสือ
ไม่ถูก
เอา
สอชิงสอชิง
สอชิงก็ไม่ถูก
ตัวไหนที่ฉลาดที่สุด
หอหีบ
ทำไมถึงว่าหอหีบ
เพราะว่ามันมีสองหัว
แหลมเอ้ย
เออ
แล้วพยัญชนะไทยตัวไหนที่คือลิงที่สุด
มันมีด้วยกันสองตัว
เอามันมีตัวไหนบึก
ต่อเต่ากับปอปลา
เอ๊ะทำไมถึงว่าต่อเต่าปอปลา
เพราะว่ามันย่อมาด้วยกัน
มันย่อว่า
เตะปาก
ตัวไหนนะ
ตอปอ
ตอบ
ตอปอ
ตอปอ
แปลว่า
เตะปาก
แล้วออกแปลว่าอะไร
อกองค์การบริหารส่วนจังหวัดวัดบางปิ้ง
โอ้ยโอ้บ้า
อีปอบมันก็กระแปะกว่าสิบตัวเด่นนะออกก็แปลว่าองค์การอาหารและยาคลังอากาศ
โอ้ยไม่ถูกสักคนเลย
เนี่ย
อะไร
ออกแปลว่าอะไร
ออกแปลว่าออก
อีดีนี่วะออกแปลว่าออก
กูไม่ใช่ย่อนะกูไม่ได้ย่อนะ
โอ้ยมึงสะกดใส่กันด้วยล่ะเพื่อน เดี๋ยวกูถามมึงเนี่ยกูก็ไม่ยอมหรอก
เอาถาม
มีหมาหนึ่งตัว
หมาหนึ่งตัว
สุนัขหนึ่งตัว กินข้าวในชามใช้เวลา10 นาทีข้าวในชามหมด แล้วหมาสองตัวจะใช้เวลาเท่าไหร่
ถามโง่โง่มันต้องใช้เวลา5 นาที
ใช่
แบ่งกันตัวละ5
เสียใจ
อ้าว
หลายกว่าหัน
มันใช้เวลาเท่าไหร่
20 นาทีขึ้น
ทำไมถึงใช้เวลานาน
น่าแล้วว่ากินง่ายแล้วกัดกันก็หันแล้ว กูไม่เคยเห็นหมาตัวใดเอิญกันเด้อมามาเอาพุ่นละเครื่องเอาพุ่นละเครื่องมา เห็นตัว
เน่าแน่
มันมาเห็นจังซี่
โอ้
โอ้ไหล
เอายายจืดบ้าบาสารพันไข่เลือดออก
โรคภัยมีมากหลายอัน
โอ้ยอีปอบจืดเมือง
อะไร
มึงว่าให้มันสูงสูงกว่านี้ไม่ได้นี่เด่น
ว่าสูงสูงหน่อย
ได้เลย
อ้าวไปไหน
ไปยัง
เดี๋ยวจะขึ้นไปยังหัน
เอาว่าสูงสูงอ่ะนี่
โอ้ยเขาบอกใครว่าเสียงสูง
ปอบตัวนั้นก็บอกว่าเสียงสูงเด้
โอ้ยอีนักเล่นไง
มันหาตกมาตายสิได้ว่านะมูบ่
เอาไง
นักเล่นบ่คือบ้านคือเมืองมันเคยมีเกี่ยวนมขัดหลัง
หาไงอ่ะ
นั่งลง ว่าสารพันไข่เลือดออก
เสียงสูงป่ะ
เออ
โอ้ยกูสมแขวกูได้
คันว่าสูงก็สูงอาจจะกูแสบดาก
เอาพอดีให้มูวาน้ำใด
โรคภัยมีมากหลายอันตรายมากับน้ำมีน้ำ
ค้างในถ้วยในสางกระโปกะลาให้ความทีม แม่นว่าอยู่น้ำอย่างรถความไม่หมดอย่าให้มี
อยู่
นหยังจังให้ควมมาควมทำไม ควมทำไม
นายคนมีปัญหาเด้
มีคนถาม
ถามเนาะ
ยุงลายสิมาไข่มันสิกลายเป็นแมงงองแงง
แมงงองแงงนี่มันคืออะไรอะ
กูตอบได้มันคือเงียป้ากับ
โอ้ย
ใช่ไหมน่ะ
แน่เนาะแม่นเงียป้า
บ่แม่นเงียปากาดสิบอกชัดๆมันคือลูกยุงลาย
ยุงลายมันเป็นตัวจังใดอะมันตัวใหญ่ซ้ำโตสร้างบ่
บอบอบอตัวใหญ่กาดผู้ได้สิเป็นใครและเลือดละออก
ไข้เลือดออกนี่มันออกมองใดยง
กูตอบได้มันออกจากมองนี่ ซอหาแม่มึงทีซอละซอซอละซอกูละรำคาญด้วย
สมน้ำหน้า ซอนั่นซอนี่เขา
มึงเห็นว่ามองใครเลือดออกอ่ะ บอกพอมึงได้บัดเนี่ย
เออต่อไปนี่กูจะจำใส่ใจกูจนวันตายพุ่นละกูจะไปสอกไปถามใครอีกจักทีเลยนี่
เจ้าโมหูอีหลีติยาย
บ่
ไข้เลือดออกหรือขั้นเจ้าโมหูต้องไปถามองค์การอนามัยหรือไปถามอสมตามหมู่บ้าน ถามพ่อเยชลีเนี่ยพ่อเยชลีเป็นอสมอยู่อนามัยตำบลหนองไผ่มันมาใกล้เมืองอุดร
กูว่าถามผู้ใดทั้งนั้นแหละ
ถามบ่ถามเลยบ่
บ่
บ่จากหูเลย
บ่
เออเอา
เดี๋ยวมันจะออกมองหันอีกแหละ
นี่เออมันยานมันยาน
เออบัดนี้มาว่าสารพันแนะนำตัวซื้อไผซื้อมันว่าไผว่ามัน
จ้า
ให้ไผเป็นผู้ขึ้น
พูดนะผู้หัวหยองๆเลี้ยงๆหนากอกวอกขุมตาดำๆนั่นเบื้องหน้าแล้วไปแต่ขืนเก่งอยู่
ขึ้นหยังละเว้าดีๆเด้อปากไว้แต่กินฉี่เด้อ
โอ้
ขืนสารพัด
เออ
โอ้ยมึงจะว่ามันขึ้นมะพร้าวก็ว่ารถน่าเจอ
บ่กล้าว่าแล้วสิว่าข่อย
ขึ้นบักพร้าวขึ้นมาล่างหน้าพ่อมึงติบักพร้าว
เอามึงก็วางใช่แหลม
หลายเที่ย
พระชันมึงก็ขึ้นมาจากหาลูกด้วยแหลมเด้อ
ขึ้นมาอย่างหลายแท้
เอามาเผื่อพ่อมึงด่า
เอ้ยพ่อก็ตายได้3 ปีแล้วยังแต่จะทำบุญ
เอ้าพ่อตายอ่ะ
โอ้ยอยู่ไกลปานไหนงั้นไปโมน้ำมันอยู่
ถามผู้ซื้อว่าพอเราตายบ่สันดอก
ตายคือกันนั่นล่ะก็พอมึง
เอาละ
อยู่ซื่อ
ต่างคนต่างไต่บนทุกคนเลยล่ะเป็นกระพ้าบนทุกคนเลยล่ะ
จังไรเจ้าของก็ตายตัว
เอาว่าเจ้าเนี่ยเป็นผู้พาหมูว่า
ว่า
เออ
เอาว่าก็ตั้งโตตัวตั้งเตรียมเนี่ยเตรียมโตตัว
เออ
เอาตั้งใจว่านะเม่
นะโม
อุ้ยนะเม่พะนะกูว่าเป็นรถ
โอ้ท่านี่แม่มาคือลิงสิสดน้ำฮอนแต่เนาะ
โทษหาพ่อมึงตีน้ำห้อนน้ำแข็งอยู่ไกลไปได้เขาก็ไปย่างไปซื้อ
เอาละว่าจะพิษกันไหม
ผิดกัน
ที่สดเท่ยัง
ว่ามันแกงมากระเบาบ่
หมดสมัยแล้วล่ะ นะโมตัสโส
นั่น นะโมตัสสะ
อันเดียวกันละ นะโมตัสสะละภะคะวะโต อะระหะโตหกโตเกโตแปดโต
คือหลายโตแท้อยู่เนี่ย
น้อยโตมันที่คู่กันจีมันมาหลายคน
โอ้ย เอา
บัดนี้จากได้ก้าวเป็นเรื่องเล่าให้เพิ่นฟัง
จะรู้ ว่าพยานจากคนดังมาร่วมกันจากคนดังมาร่วมกัน
คนที่หนึ่งสื่อแหลมทองพวกพี่น้องเบิ่งให้ดี
คือลิง
มาเบื่ออีนี่แท้นอน นอน อยู่เสียงอีสานมา30 ปีแต่ว่าบ่มีขี่ซีกีแต่ว่าบ่มีขี่ซีกี
เขียดแห้ง
เขียดแห้งจนบ่มีขี่สีกี แม่นตีมึงมีเมียหลายไปเล่นใต้แต่บังไฟ
ดวงมือมันบ่หายมันชิบหายมึงหูบ่ มึงหูบ่ มึงหูบ่
อดเด้ออดเด้อใจ อดเด้อใจ อดเด้อใจ
บ้านกูสิยาน
สิไป สิไปใส่
กูสิไปละ
เอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่
เอาสอง
สี่ สี่ สองจ้า สองจ้า
พี่น้องเคยเห็นโบลิ่งขึ้นคู่มวย เอาผู้ต่อมาปะผู้ที่สอง
มึงถีบกูให้หยังแหลม
พูดพี่ ขึ้นเจ้าหันแล้ว
คนที่สองโดนเตะปาก
ซื้อจากของนั่นแหม่
ใครว่าซื้อดิ
คนที่สองตามตลอดชื่อคำมอดพรคุณเดชพี่น้องโปรดสังเกตนะข่าวพิเศษนี่นะคือคำมอดข่าวพิเศษคือคำมอด
โอ้ยฝ่าสักบ่พาปากมันเนาะ เลี้ยวไปว่ามันแม่งครับ ข่าวพิเศษคือคำหมอข่าวพิเศษปะนะ
เอาอีปอบเดี๋ยวมึงจะอิจฉาอะไรกูเดี๋ยวนี้
เนี่ย
กูจะว่ายังไงกับช่างกูไม่ได้ไม่อยู่น้ำกู
เอาพัน อ่ะแม่ใหญ่ยง คนที่สาม
เอาเย่ง
แม่ใหญ่ยงคนที่สามพี่น้องมาถามว่าเป็นจังใด แม่ใหญ่ยงตอบไวๆไข่มืดปิง บ่ได้
ไม่หยังเนาะ
จังแมนคอยเหลือใจเห็นของใหญ่ ว่าได้ จังแมนคอยเหลือใจเห็นของใหญ่บ่ได้บ่ได้ บ่ได้
จะได้ตุ่นเนาะ
เป็นอย่างไรพี่จางคอย
ลามกนะคุณเหยียบข้อมเนี่ย มึงอย่ามาลามกนะ
โอ้ย
เป็นอย่างไรพี่จางคอย บ่ได้
แหลมเอ้ยมึงหูบอหมอบอกว่าใส่บอดี ใส่บอดี ใส่บอดี
ใส่บอดี อะไร
ก็ยังบอกแล้วว่ามือบันทึกหาโมเลี้ยงลามก น่าเกลียด
ขอโทษไม่อยากอ้ำอึ้ง
ยืด ยืด ไปอยู่ไฟบางหันก็มี
คืออย่าง
เอานั่งลง
ว่ามันผีในหนัง
มันมีมารยาทจะคนไว้เหรอ
โอ้ว่า
แม่น
คนที่สี่มีความ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่หยัง
อะไรแมงวัน
แมงวันมาหยัง
มันมาต่อมารยาท มีมารยาทหลาย
คนที่สี่มีความหมายคือเปิดไฟไม่ได้เพิ่
โอ้กูเกลียดปากอีปอบนี่เด้อ
เพลงดาคือสอนมันต้องทน มือเข้มเข้ม
บ่เข้มอยู่นี่มันแก่ขี้ดังมาใส่
ขี้ดังมาสั่นกูว่ามันหัวบักหอยจูบ เพลงดาคนสอนมันต้องถอนมันต้องถอน มันเป็นละงึกงักงักมันเป็นละงึกงักงักเป็นเกยเป็นกะอากมันเป็นละสลงเสียงเลงมันเป็นละสลงเสียงเลงเป็นมะรงแล้วก็เป็นมะเร็ง เฮ้ยกูก็วางสิ
สิผ้ามูไปตาย
กูบ่เอาเด้อมาเล่ง
บ่เป็นดอกมะเร็งนั่น
มึงว่าจะเกิด
เจ้าว่า
คนที่ไหน
คนที่ห้า
คนที่หาบากว่าหมูไผ่กะหูผู้เบากินแมว คนขอฟังแซวแซวละผู้เบากินแมวราคาเดเพียบวีลีลาวดีตูนฮาน
ห่วย
ลูกเขยเทวดา อยากจะเป็นเจ้าของโรงสี นักเลงหมาน้อย ในใจอยากได้เหมือนบ้าน
เจ้า
กระเทยชนบท
เจ้าเว้ย
มีแต่เพลงค่อยได้นั่น
โอ้
ไล่ซื้อเพลงผู้อื่นน้ำแน่
อ่อนซ่อนตัวไผสิว่าเพลงผู้อื่นม่วนเนาะ
โอ้ยปอบมึงเอ้ยมึงจะว่าแต่เพลงมึงนี่พ่ออยู่คนเดียวเนาะ
ม่วนเลยเพลงข่อย
เออเพลงกูก็พอเด้อเฮ้ย
เพลงหยังเพลงเจ้าเพลงม่วน
เอาเพลงวิ่งว่าวนั่นเด้พี่น้องขออยู่นี่จะร้องให้ฟังอยู่จักหน่อย
วิ่งว่าว
โอ้พี่น้องเอ้ยต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศ ที่ทำให้ ผม ได้รับรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทานด้วยผลงานเพลงวิ่งว่าวไปเข้าเฝ้ารับรางวัลมาแล้ว พร้อมกับมันต้องถอนอีนางฝ้ายค่ะ
พี่น้องอย่าลืมนะครับ ต้องของแท้ของจริงด้วยนะครับ จากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
จ้า
วิ่งว่าว
ฮะ
คันว่ามันม่วนว่าเป็นสารพันให้ฟังเนี่ย
ว่าจังได๋ก็บ่ม่วน สิว่าทำนองใดก็บ่ม่วนเพลงเนี่ย
เออ มึงฟัง
โอ้ย อีบ่เข้าบ้านเลย
เอาว่า
มันเป็นนะส่งลงเซ็งเลง มันเป็นนะส่งลงเซ็งเลง
โอ้ย อีมอด อะไร อันส่งลงเซ็งเลงนะเพลงอีฉันนะคะ
นั่น
เอา กูรู้อยู่ว่าเพลงมึงนะ กูกำลังจะร้องบอกพี่น้องว่าเพลงนี้บ่แม่นเพลงกูซั่นเด้
โอ้ ออกแปลวดีเนาะ
ว่าเพลงเจ้าของบ่ได้นั่นพอ
เมื่อครั้งนั้นมีนางวิ่งเป้านะ จำได้ไหมเล่ากระทุงหัวทะเล ให้ผีเป็นคนวิ่งเอาให้อีนางเป็นคนส่งนะ
บ่ม่วน
พอถึงสายธงก็ติดลมถมเท พี่สาวน้องชักละพี่ชักน้องสาว เอาสาวสาวสาว อาชักชักชัก อาสาวสาวสาว เอาชัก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 
อีนี่แม่น่าเกลียด
เกลียดอีหยัง
มึงเฮ็ดหยังมา
เฮ็ดมิวสิกใส่เพลงเขา
นั่น คันว่าเพลงกูบ่ม่วน มึงก็ยังมาซักใส่อยู่
อู้ เศร้าแน่
มันบ่แม่นมันซักได้เบิ่งหนึ่งนี่ มันหยุมคือหยุมสมผัก เพลงเจ้าม่วนบ่ยายจื้น
โอ้ ชนะเป็นแท้ปีนี้ อุ้ย เพลงชุดใหม่ชุดอันลูกเขยเทวดานี่
เพลงเจ้า
เพลงข่อยนี่ เพลงอยากจะเป็นเจ้าของโรงสีเนี่ย ม่วนแน่
กูก็อยากจะเป็นเจ้าของสิบล้อคือกัน
เอ้า เป็นหยังคืออยากจะเป็นเจ้าของสิบล้อ
เอา ถ้ารถสิบล้อกูไม่บรรทุกเข้าไปโรงสี มึงจะได้สีไหน
คือว่ามื้อนั้นข่อยบ่สีเลยหั่นนะ ข่อยสิไปหาหาบเอาอยู่นำเล้าเขาเจ้านะ
ยกเลิก
ยกเลิกเลย บ่อยากให้เป็นสิบล้อนะ
ก็ซั่นกะว่าให้เป็นสารพันให้ฟังเนี่ย
เอามาว่าเป็นสารพัน
เออ อยากจะเป็นเจ้าของโรงสี
บ้านเฮาละมีโรงสีเดียว บ้านเฮามีโรงสีเดียว ถึงสีข้าวเหนียว ถึงสีข้าวเจ้า สีข้าวละเพิ่นกะฟ้าวฟ้าว สีข้าวเพิ่นกะฟ้าวฟ้าว ย้อนคิวมันยาว เพิ่นเลยฟ้าวสี สีข้าวเพิ่นเข้านา
โอ้ย
กูตบปากมึงจักบาทได้ไง
ไม่หยัง ไม่หยัง ไม่หยัง
เอ้ย อีนี่แม่
อะไร
มึงช่างบ่แค้นตายแท้
อิหยัง
จะได้สีเขาจังเขานำ
บ่แม่น
อะไร
ห้ำ
โอ้ รำ
โอ้ ห้ำ
ทำนองสารพันบังคับ
จ้า
เอาว่าไป
เอาไหม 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 เอาไหม
สีข้าวเพิ่นเอาเข้านำ สีข้าวเพิ่นเอามานำ เพิ่นฉีดเงินนำ เพิ่นบ่ได้สีฟรี บางเทื่อเพิ่นสีบ่ดี บางเทื่อเพิ่นสีบ่ดี ย้อนเจ้าของโรงสีเพิ่นขี้คร้านสี
คนจังหนึ่งก็คือ
มึงว่าให้มันเพราะๆ ให้กูเต้นได้ดึงไหม
อยากเต้นแม่นบ่
เออ
บ้านเฮาละมีโรงสีเดียวเด้อ บ้านเฮาละมีโรงสีเดียว ทั้งสีข้าวเหนียว ทั้งสีข้าวเจ้า สีข้าวละเพิ่นกะฟ้าวฟ้าว สีข้าวละเพิ่นกะฟ้าวฟ้าว น้องคิวมันยาวเพิ่นเลยฟ้าวสี สี ข้าวบ่ได้ห้ามข้าวนำเด้ สีข้าวต้องมาห้ามมานำ บ่คิดเงินนำ บ่ได้สีฟรี บางเทื่อเพิ่นสีดีดี บางเทื่อเพิ่นสีบ่ดี เจ้าของโรงสีเพิ่นขี้คร้านสี สีข้าว สีข้าว สีข้าวเว้ย สีข้าว สีข้าว สีข้าวเว้ย สีข้าว สีข้าว สีข้าวเว้ย เสียง